สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับ FC สาวน้อย FC น้องอุ๋งอิ๋งครับ พอดีไปซื้ออาหารมาให้สองทองนะครับ ซื้อ 10 เทื่อได้ 10 แบบไหม อาหาร เงินเจ้าของคือกันล่ะ เนี่ย รอบนี้ได้แบบนี้มาครับ <coughs> เป็นของโคนะครับ โคเนื้อ แบบเม็ดครับ เกือบ 400 กระสอบหนึ่ง นี่ เว้ย ทองขาวคือนอนแนวนั้นไหม อุ้ย อุ้ย ได้ยินเสียงแล้ว <laughs> เพิ่นได้ยินเสียงแล้วพี่น้อง ลุกลิกลุกลิกขึ้นมาแล้ว กระดุกกระดิกขึ้นมาแล้ว ทองขาว <laughs> มาเลย <laughs> ได้ยินเสียงมาแล้ว ทองขาว โอ้ย ใบกะเพราไปเอามาแล้วครับพี่น้อง เอามาจากสวนปลอดสารพิษนะครับ เดี๋ยวสิเอามาให้เพิ่น เดี๋ยวสิเอามาให้เพิ่นอยู่จักหน่อย ใบกะเพรา มื้อนี้ให้กินใบกะเพราครับ น้องได้ยินเสียงแล่นออกมาหาเลยแหม ฮู้ความขนาด มาแค่บ่กี่มื้อเอง เริ่มจำเสียงคนได้แล้ว เริ่มฮู้ชื่อเจ้าของแล้ว เดี๋ยวพามาเบิ่งครับ ว่าไฟที่ช่างเพิ่นติดตั้งให้เป็นลักษณะใดนะครับ นี่ หลังบ้านครับ ตัวนี้จะเป็นดาวไลท์นะครับ เป็นไฟดาวไลท์นะครับ ในครัวครับ ป๊าด หลอดไฟคือหลายแท้พี่น้อง ฮะ หลอดไฟคือหลายแท้ไหม ตีไว้ ตีไว้บ่ได้เจาะ นี่ จะเป็นดาวไลท์นะครับ ในห้องครัว แล้วก็โรงจอดรถครับ นี่ หกจุดครับ เดี๋ยวไปเบิ่งโคมไฟด้านข้างครับ ที่เพิ่น <coughs> ขึ้นไปติด ว่าจะหรูเข้ากับแบบบ้านมากแค่ไหนนะครับ ว้าว สวยงามครับพี่น้อง โคมไฟแบบ อลังการงานสร้างสวยงาม สมกับบ้านแฮงครับพี่น้อง สมกับตัวบ้านมากเลยเนี่ย เบิ่งครับ โคมไฟ ถ้าเปิดไฟขึ้นเนี่ยมันก็จะส่องขึ้นด้านบนนำนะ ขึ้นด้านบนลงด้านล่างนะครับ เนี่ยมันจะเป็นไฟแบบหลอดคล้ายๆหลอดไฟโปะอะ หลอดโปะ คล้ายๆหลอดโปะนะครับ นี่ ตัวนี้จะเป็นแบบนี้จะดีอีกแบบหนึ่งคือมันจะบ่มีพวกแมงพวกอิหยังตกค้างนะครับ แบบนี้จะดีคือแมงสิบ่ได้ไปตกค้างอยู่ในโคมไฟอยู่ในไอ้กรอบไฟขอบไฟนะครับ นี่ทำความสะอาดง่ายครับแบบเนี้ย แต่ว่าเราก็ต้องรอดูว่าความสว่างมันจะเป็นยังไงนะครับ นี่ครับ สวยงามครับตามท้องเรื่องนะครับ สมกับไอ้ที่เฮาจะออกแบบได้นะครับ เข้ากับแบบบ้านนะครับ โอ้ ด้านบน บนบ้านก็เริ่มไล่ไปเรื่อยๆครับ เริ่มเจาะเริ่มใส่ไล่ไปเรื่อยนะครับพี่น้อง สวยงามตามท้องเรื่องครับ นี่เจาะไว้แล้วครับ รอใส่หลอด เชื่อมต่อสายกำลังหาสายอยู่ครับ <laughs> กำลังหาสายอยู่ หาสายบ่พอบ่ฮู้มันหย่อนสายไปใส่นะครับ นี่เดี๋ยวไปหาใบกะเพรากันครับเอาใบกะเพราให้ทองขาวป้านางบอกเอาใบกะเพรามานำป้านางไปเอาใบโหระพามาโอ้ยว่าสิเอาให้กะเพราไปเอาใบโหระพามาแนวใดกินผักบุ้งก็ได้ทองขาวทองขาวมามามาทองขาวเร็วมาเร็วมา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 เร็วมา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 ทองขาวมาไปเลยทองแท้อย่ามากวนเดี๋ยวเปิดประตูมาแล้วอ่ะกินผักบุ้งก็พอวันนี้ อันนี้กินผักบุ้งไปก่อน เนื่องจากว่าเพิ่นไปเอาใบกะเพรา เพิ่นเอาใบโหระพามานะครับ เพิ่นบ่ได้ใบกะเพรามาให้เฮา น้องทองขาววันนี้ก็ยังไม่ได้กินใบกะเพรานะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยกินนะครับ นี่เบิ่ง กินเป็นตาแซ่บเป็นตานัวขนาด ยำกรุบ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  เอาอะไรพี่โด หึ พี่โดมายืนเบียดอีหยังล่ะ เบิ่งเบิ่ง ทองทานกับพ่อทองทาน ไปเลยทองทานไปไกล เอ้ย กินเป็นตาแซ่บเป็นตานัว มื้อนี้ให้กินผักบุ้งครับ มื้อนี้กินแครอทกับกะเพรา ก็จะมีที่ FC บอกก็สิมีถั่วฝักยาว แตงกวา กะหล่ำ พวกนี้นะครับ แต่ว่าเราต้องล้าง ทำความสะอาดนะครับ ป้องกันสารเคมีนะครับ ไป ได้เวลาแล้วครับ ได้เวลาไปธุระครับ ไปหาปู่ขลังครับพี่น้อง ไปหาปู่ขลังนะครับ เพื่อทำพิธีสะเดาะเคราะห์แก้กรรมให้กับ FC นะครับพี่น้อง โทรนัดปู่ไว้แล้วครับมื้อนี้ เลาะครับ เลาะตากแดด ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ฝากเบิ่งโฆษณาเป็นกำลังแรงใจนี่เด้อครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ว่าย่างไปไสพี่โดก็ย่างนำ เบิ่ง คักบ่ สวัสดีครับ